มาดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมการเลือกสวกันบ้างนะครับ โดยทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกระบี่ครับ ได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการและผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัดในการเลือกตั้งสวครับ เมื่อวานนี้ที่โรงแรมกระบี่ฟรอนต์เวย์อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นายสมชายหานภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการและผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัด โดยมีนายธานีหยีมะสาและ ปลัดจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนายวิชาญอนงค์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำสำนักขออภัยครับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกระบี่คณะกรรมการและผู้อำนวยการการเลือกตั้งทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัดรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าตามกำหนดการวันรับสมัครเลือกวุฒิสภาระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคม 2567 ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดกระบี่นะครับได้มีการประชุมคณะกรรมการและผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัดขึ้น เขาประชุมขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ทราบถึงหน้าที่และก็ในเรื่องของการปฏิบัติงานพร้อมทั้งกระบวนการดำเนินการเลือกสวนะครับหรือว่าสมาชิกวุฒิสภาให้เป็นไปตามถูกต้องนะครับและก็มีมาตรฐานเดียวกันรวมทั้งเป็นการลดข้อผิดพลาดในการปฏิบัติหน้าที่อีกด้วยครับ
จากนั้นครับผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการระดับจังหวัด สำหรับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาเพื่อพิจารณาแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ เพื่อช่วยเหลือการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการการเลือกระดับจังหวัด เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกระดับจังหวัด สำหรับการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งผู้อำนวยการการเลือกระดับจังหวัดได้เสนอรายชื่อบุคคล ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัด เพื่อแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่จากศูนย์บริหาร การทะเบียนภาคสาขาจังหวัดสำนักงานทะเบียนจังหวัดและพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกระบี่รวมทั้งสิ้นจำนวน 10 คนครับ